มา ตามมาเบิ่งอัปเดตจักหน่อยครับพี่น้องครับ กับอินจิเนียร์กาดซีแห่งโคตรครับพี่น้องครับ น้องชายแม่สุภาพครับ หลังจากที่ไปยืมตู้เชื่อมของเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ มาเฮ็ดม้างทางหลังออกนะครับพี่น้องครับ ปกติแล้วหม่องนี่สิฮกคักขนาดนะครับ หม่องนี้ครับนี่ วาง 3 มื้อ 4 มื้อ เมื่อกี้นี่กะกับหัวหน้าเบิ้ม โซเฟอร์รถบัสครับ พากันขนของออกไปขายครับ นำทีมงานโดยอินจิเนียร์กาดซีแห่งโคตรครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เริ่มแปลนนะครับพี่น้องครับ เป็นบางส่วนครับ ตอนนี้เพิ่นก็สิเชื่อมหม่องที่ลุงตู่เคยว่าสิเป็นสวนครัวของครัวลำเพลินครับพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นสิปลูกผักหลายสิ่งหลายอย่างอยู่หม่องนี้ครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดฮ้านตั้งกระถางครับพี่น้อง เนี่ย อินจิเนียร์กาดเพิ่นก็เชื่อม ดัดปรุงดัดแปลงครับพี่น้องครับ นี่ สวัสดีครับน้ากาดครับ <laughs> หมายคือบ่ตกใจไปเพราะเสียงบักดังไปดิมัน แต่ก่อนถามไม่ค่อยตกใจตื่นได้พี่น้องครับ เป็นคนตกใจไวเลยดิ โอ้ย ลุงตู่เจ้าก็จะเว้าดังหลาย ข่อยหัวใจสิวายนะครับนี่ <laughs> มื้อนี้เป็นฮ้องบักดังก็ยังเสยอยู่เลยนี่ ใกล้สิแล้วหรือครับนะครับ
ใกล้แล้วล่ะ ตอนตะไคร้หมู่นี้ก็จบแล้ว
ไป เอ้า แต่ก่อนก็เห็นคาบงูบักใหญ่ส่ำขาอยู่ไส ซุมื้อนี้เห็นบ่ซุมื้อนี้
แต่ก่อนมันอยู่นี่นี่
โอ้ แต่ก่อนพี่น้องครับ คาบงู จักงูหยังนี่ยาวครับพี่น้อง ใหญ่ส่ำขานะครับพี่น้อง บ่แม่นงูเหลือมดอก อย่าเป็นงูจงอางหรือว่างูหยังสักอย่างนี่เนาะ
งูเหลือม
นะ
งูสา
งูสาบ่ งูใหญ่คักอีหลีเนาะ
มันมากิน หากินไก่กินหนู
คาบมัน
หลอกไปแล้วเห็นมันหมุนพอดีอยู่นี่
เมื่อไหร่ล่ะ
ตะโดนแล้ว
โอ้ ตะโดนแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่เห็น
เออ มันอาจสิไปแล้วนะครับนี่
หาก่อนมาทุบโอ่งมึงนี่ละ มันเลื่อยเขานี่
โอ้ ส่ำไหนครับช่วงนั้น ยาวเลย งูนี่มันยาวไว้เนาะ
ยาว
ยาวไงงูนี่
ว่ากลัว
นี่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มทยอยขนของเข้ามาครับ คือสิบ่เกินเดือนหนึ่งนะครับ คือสิเขียวสูงพุ่มสวยแล้วครับพี่น้องครับ ผักต่างๆนานาก็สิเริ่มทยอยเข้ามาปลูกแล้ว อันนี้ก็สิเป็นฮ้านพระของแม่สุภาพครับ รถตู้ตอนนี้เพิ่นเอาไปเฮ็ดรถตู้ใหม่อยู่อุดรครับพี่น้องครับ รู้สึกว่าจะ 70,000 บ่ครับพี่น้อง ไปเฮ็ดสีใหม่กันหมด 5,000 แล้วก็ไปเฮ็ดไฟอีก 70,000 โอ้ หมดหลายอยู่ได้เกือบแสน มาได้เฮ็ดรถตู้ครับ เพื่อความอลังการเพื่อความสวยงามครับ ฮ้านพระก็เลยขนลงมาก่อนครับ เดี๋ยวจะโปรดติดตามตอนต่อไป หลังจากที่ว่าเอาไปเฮ็ดแล้วมันสิงามส่ำใดครับพี่น้องครับ เพิ่นว่าประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็แล้วแล้ว แล้วก็สิได้ไปรับรถแล้วครับพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นของแขกหลอด คอกแหลกคลังครับ คลังแสง คลังอาวุธแขกหลอดครับวันนี้ <laughs> ต้องบ่ได้นะครับผมนะครับนี่ คันต้องย่านของมันหายนะครับนี่ ก็เลยบ่ได้เก็บความสะอาดอันนี้ เก็บเฉพาะข้างๆออกก่อน กระหม่องอากาศอยู่นี่ พอได้ปลูกผักปลูกหญ้าครับเนี่ย <coughs> โอ้ ในการแล้วครับนี่ เหตุผลที่เอามาปลูกอยู่ข้างในนี่คือว่า ทุกๆปีก็คือสิปลูกอยู่ข้างนอกครับพี่น้องครับ หน้าบ้านนี่ก็คือสิเฮ็ดเป็นสวนผัก ปลูกผักหลายๆอย่าง บ่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ ใบมะกรูด บักนาวครับ ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างครับ ใส่น้ำใส่ในเฮานี่นะ หด ลุงตะกอนลุงตู่หดเทื่อละชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็บ่แล้วครับ ผักสวนครัว ปลูกแล้วก็บ่ได้กินครับพี่น้องครับ ปลูกแล้วก็เดี๋ยวก็ออกการออกงานกับเขาก็คนอื่นก็มากินครับ เฮานี่เสียแฮงเฮ็ดแล้วก็เสียแฮงหดน้ำ เปลืองค่าน้ำไปซื่อครับ เฮ็ดไปแล้วก็บ่ได้กิน บาดนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่บัดนี้ครับ ย้ายหม่องครับ เอามาปลูกทางในให้อินจิเนียร์กาดครับ หัวหน้ากาดเฮานี่ดูแลรักษาครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปลำนำนะครับ มันจั่งสิได้อยู่ได้กินนะครับ
ไปไม่เศร้าไปแล้ว
เซาไปแล้วทั้งหมดครับพี่น้องครับ อยู่เฝ้าบ้านนี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกับอีกบ่กี่มื้อนี่ครับ สาวน้อยเดี๋ยวก็ได้ออกเดินทางอีกแล้วครับเนี่ย วันที่ 21 นี่ก็เปิดฤดูกาลแล้วก็สิเดินทางยาวไปแล้วเนี่ย ในสภาพก็สิ <coughs> คันปลูกไว้ทางนอกนี่ก็บ่ได้กินคือเก่าครับพี่น้องครับ แม่นหยังล่ะบัดนี้ แม่นหยังล่ะบัดนี้ ไปนำแน่ ไปนำแน่
เดินออกกำลัง
นี่ อันนี้ก็สิเป็นหลักฐานของแขกหลอดครับพี่น้องครับ <laughs> เก็บกวาดอยู่ซุมื้อ นอนก็นอนสูงได้ไกลแขกหลอด ปู๊ครับผม นอนอยู่เทิงต้นไม้ครับนี่ แม่นหยังนะพี่น้องครับนี่ คือสายตาดี ป๊า หยังล่ะพี่น้อง ไข่พญานาคบ่ครับนี่ หนึ่ง สอง จักหน่วยล่ะนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แม่น 10 หน่วยบ่ครับ ไข่พญานาคบ่ครับนี่ นี่หยังนี่ ไข่งูหรือไข่หยังวะ หรือสิเป็นไข่ไก่บ่ครับ <laughs> โอ้โห ไข่ก็ตัวหลังคานะครับพี่น้องครับนี่ มันมีหม่องไข่บ่ นั่น ปีตะเก้าสิมาอยู่นี่นะครับพี่น้องครับนี่ ปลูกอยู่นี่ครับนี่ สมัยลุงตู่มาอยู่ที่แรกๆนี่ หม่องนี้สิเป็นน้ำอยู่เลยครับนี่ หม่องที่ตู่ย่างพาย่างลงมานะครับนี่ สิเป็นบึงเนี่ยนะครับนี่ บึงจะมาฮอดปีนะครับนี่ บึงจะฮอดปี บัดนี้เขามาถมใหม่ครับพี่น้องครับ ถม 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 ถมลงไป เพิ่นว่าสิเฮ็ดโครงการเฮ็ดหยังบุ หม่องออกกำลังกายหรือจั่งใดครับนี่ แต่ว่ากับโครงการก็เหมือนงบประมาณก่อน มันคือบ่ดำเนินการต่อ การต่อครับพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้ต้นไม้หญ้าขึ้นแล้วครับนี่ ตอนนี้ก็สิเป็นหัวหน้าวินครับนี่ เกี่ยวหญ้าไปให้งัวอีกแล้วนี่
หญ้าให้งัว
เอา เพิ่นสิเฮ็ดโครงการหยังนี่ ป่าคือรกนี่ ป่า
ฮะ
เขาจะทำโครงการอะไร ป่าคือรกทีนี่
ไอ้เขาปลูกหญ้าให้งัว
ไม่ เขาถมที่เขาจะทำอะไรตรงนี้นะ
ตรงเนี้ย
ใช่
ก็ไม่ได้ทำอะไร
เอา นึกว่าถมที่จะมีโครงการ ไม่มีโครงการอะไรบ่
ไม่มีโครงการ เอาดินขึ้นจากนอกหนองขึ้นมาทิ้งไว้
เออ ฮัลโหล
คุณ
ว่า
เอากระทะมาให้ล้างหน่อยนะ
ได้ ได้
เอาสุปนามาด้วยสองอัน เพราะว่าพี่ลูกทองเอาสี่ชุด
ได้ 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 ได้
เอาหม้อมาให้เมียล้าง
โอเค โอเค โอเค
โอเค
จวด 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 มื้อนี้อากาศคือฝนสิตกแล้วครับ มื้อนี้ครับพี่น้องครับ มันมีหยังถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ ตลอดแรกของตัวยังบ่ได้จะคลิปเลยนะครับ สำนักมากก็ยังบ่ได้เข้าไปเลยนะครับ คุณนายแม่
ร้านไม่บ้านไม่ใช่สารไป
เฮ็ดหยังล่ะคุณนายแม่ ไปมาเด้อว่าเนี่ย บ่มีคนคุยนะแม่ เจ้าของเฮือนเขาก็บ่อยู่แม่
เจ้าของก็ไปคุยกับช่างกับเพิ่นเขา
บ่มีช่าง บ่มีไผอยู่ ว่างก็ไปมาแล้วครับ
นี่เขาเจ้าก็สิบ่เฮ็ดคือเรา
มื้อนี้อยู่วัดโนนนกแก้วนั่น พ่อจะหนอมว่าช่างไม่มาทำงานหลายวันแล้วคุณนายแม่ เพราะอะไร พ่อจะหนอมบอกว่า โอ้ย มื้อไหนสิแล้วเนาะ นายช่างบ่มาเฮ็ดงานจักเทื่อ
แม่หนังแม่หนังช่างกัน
เออ นี่ครับ
เป็นผู้ศึกษาตายมัน
ได้เวลาให้อาหารปลาอีกแล้วครับ คุณนายแม่
เบิกไปแล้ว แนวได้
ประสานงานกับป๋าอำนาจด่วนเลย <laughs> โอ้ เบิ่งพี่น้องครับ ปลา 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 โอ้ เป็นตาคืออยู่ มีชีวิตชีวาอยู่ครับพี่น้องครับ นี่พุ้นนะ เออ น้ำฮ้อนอยู่คุณแม่
บ่
เออ ใครอยู่ครับว่าน้ำบ่ฮ้อนนะ
อยู่นี่เขาเฮ็ดบ่ซั่นอยู่ไก่ย่าง
บ่เห็นไผคือเก่าครับ อันนี้ให้พี่น้องเดา เก้าอี้นี่เป็นหยังคือเฮ็ดจังซี่ไว้ ฮู้จักบ่พี่น้องครับนี่